รี สุกแล้วค่ะทุกคนเรามาชิมกันเถอะ เดี๋ยวนกจะมาชิมก่อนเรา สดๆจากสวนเราเองโอ้ยไม่ได้เอาตะกร้า
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> นี่ไงจะไปบ้านแม่ย่านะคะ ทุกคนพอดีแม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าจะเลี้ยงอาหารกรีกนะคะ เราสั่งไปทานที่บ้านกันเนาะ ก็เลยแบบเดี๋ยวจะมาเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้นะเดี๋ยวนกมันจะมากินก่อนเรา ที่พวกเรานะคะ ไปช่วยบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะหลายวัน พ่อกับแม่ก็เลยแบบจะเลี้ยงข้าวจะเลี้ยงข้าวจะเอาตังค์ให้อะไรเงี้ยก็เลย พวกไหนไม่เอาพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าว <laughs> เดี๋ยวมาเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะ
สดๆจากสวนเราเองโอ้ยไม่ได้เอาตะกร้ามา
อย่างเงี้ยซื้อมาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วมันยังต้นเล็กเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ดกขนาดนี้นะคะ ปีนี้มันไหลมันเลื้อยเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งจะได้เอาไป ปลูกลงกระถางจะได้แบบพันเอาไว้นะคะ พันนี้ลูกใหญ่มากเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันเนาะเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน แปลกใจทำไมนกไม่มากิน อ่านชื่อสายพันธุ์ก่อนนะ ตรงนี้ปักเอาไว้อยู่ ว่าพันธุ์อะไร เราจะได้แบบรู้จักสายพันธุ์ว่าอันนี้มันอร่อย ชื่อเอวิล่าค่ะทุกคนพันธุ์เอวิล่า โอ้ยตรงนั้นแดงโหนกมากินแล้วอะ่ะ เฮ้ยเจ้านก นกมาชิมก่อนเราเลยที่รักจ๋า ที่รัก แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยข้างบ้านก็ทำอะไร เดี๋ยว เอาที่แดงๆโอ้ข้างบ้านเขาแบบ โอ้โห เผาหญ้า เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้ พักโฆษณาขอชิมหน่อยนะทุกคน เปรี้ยวนิดนิด ไม่ได้ฉีดยา เสียงนก ดูนกร้องได้ยินเสียงนกไหมคะทุกคน นกอย่ากินมาแด้อย่ากินมาแด้ <laughs> นกเยอรมัน โอ้ย โอ้ยชื่นโหดชัด ฮะ ชื่นโหดคันมันโชนเอส กินไหมเนี่ย ที่รักกินไหม โอ้ยนกมาจิกข้างในน่ะ นกก็ดูทุกคน โธ่ มาชิมก่อนเราซะแล้ว เจ้านกเอ๋ย แล้วทำไมไม่กินให้หมด ทิ้งไว้ให้เราดูทำไมนี่ โอ้ทิ้งไว้ให้เราช้ำใจโอ้ย สั่งเดสั่งนก โอ้ยเบิ่งดูล่ะ มากินไว้เนี่ย กินกับบ่เบิด อันนี้ยังไม่สุกนะคะอันนี้เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง เนาะ คือแปลกใจหลายวันตั้งแต่เริ่มสุกแล้วนกยังไม่มากินสงสัยนกก็ฉลาดทุกคน โอ้ข้างบ้าน นกก็แบบ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนยังไม่สุก นี่ก็ไม่ได้เอาเน็ตมาคุมเอาตะข่ายมาคุมนะ อุ้ยนี่สุกแล้ว เราเอาไปก่อนนกเถอะ โอ้โห นี่อาหารจากร้านอาหารกรีกไปเอามาค่ะทุกคนถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้ว ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้ดูค่ะ เขาห่อให้อย่างดีมีสลัดด้วย เราสั่งมาทานที่บ้านนะคะไม่ได้ไปนั่งร้านเนาะอุ้ยพ่อปู่เตรียมเบียร์ <laughs> เตรียมเบียร์ไปด้วย สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วค่ะ ไม่รู้ไปไหนกันหมด ฮัลโหล โอมามาดา อาหารกรีก หนิงสั่งเป็นข้าวนะคะแล้ว
Neun.
Neun schon Termin.
ก็ อันนี้หมู อัน นี้สลัด
Die Autos standen
อันนี้น้ำชา
in der 8 Grad Sauce ein bisschen Hildesheim rein.
นายช่างกินกับ Pommes.
Du aber auch, oder?
Mhm.
That is
Was ging, ne?
tzatziki.
Hm. Ja, blöde Zeit, ne?
Tzatziki.
Mhm.
Tzatziki.
Tja.
นี่ข้าว
Meiner, so, wenn ihr jetzt nicht klarkommt.
Ja, und die hier? Und die?
Ja, richtig, das ist für eure Arbeit.
Quatsch.
Gut. Ralf.
Nichts mehr. Mit Shirt aus, sonst komme ich nicht wieder.
ค น กลับมาจากบ้านพ่อปู่แม่ย่าก็ดึกเลยนะคะวันนี้เป็นวันนี้วันพุธเนาะ <laughs> วันนี้นะคะมีพัสดุมาส่งแล้วหนิงก็แกะออกก็เลยกล้อง ได้กล้องตัวใหม่ค่ะนายช่างสั่งมาให้เพราะว่าหนิงอะทำกล้องตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแบบเดียวกันนะคะมันเป็น Canon SX 730นะคะ HS เนาะมันจะเป็น HS นะ ตัวเนี้ยหนิงอะพับบ่อยพับแบบว่าพับเนี่ยพับขึ้นพับลงอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นตัวพับเนาะพับจนแบบสายพานตรงเนี้ยแล้วก็มันมีทรายเข้าเวลาเอามาในสวนอะไรเงี้ยเอ้ยมีดินเข้าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มันก็เลยหน้าจอเนี่ยหายไปเลยนะคะ แบบว่าไม่เห็นหน้าจอเลยหนิงก็เลยแบบเออเศร้าเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า นายช่างก็ซื้อ GoPro ให้หนิงแล้ว <laughs> หลังจากนั้น แต่หนิงก็ไม่ค่อยใช้นะคะ แล้วก็ ต้องแบบอัพมาอัพโหลดอะไรอย่างเงี้ยนายช่างเราเลยแบบ เห็นหนิงซึมๆอะไรเงี้ย ก็ถามหนิงเป็นอะไรคุณเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนิงก็บอกเธอก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรเนาะแบบ เพราะว่า <laughs> กล้องหนิงอะตัวเนี้ยหนิงชอบมากๆเลยนะคะหนิงทำกล้องพังไป2ตัวแล้วทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่2นะ ตั้งแต่ทำ YouTube มานะ <laughs> ทุ่มเทมากแค่ไหน นี่ ได้ตัวใหม่มาแล้ว จะใช้อย่างทนุถนอมเลยค่ะไม่ช่างใหญ่หลับ หลับอยู่ตรงโน้นค่ะทุกคนโน้น เธอหลับ เนี่ยฉีดวัคซีนมาเข็มแรกนะคะทุกคน แปลงโหระพา ดูสลัด สลัดกำลังโตงามเลย โอ้โห ไหนมาชิม เปรี้ยว ตรงนี้เปรี้ยวอ่ะ ยังลงพริกเพิ่มไปอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยดูเรื่อยๆนะ อ๋อ กุหลาบ โอ้ย กุหลาบจะบานแล้ว โอ้ย นี่ต้องตัดออกนะคะเนี่ย ถ้ามันมี7ใบเนี่ย ไม่ต้องตัดออก เพราะว่ามันจะไม่เป็นดอก เฮ้ย โอ้ย แอปเปิลดูทุกคน ความดกแอปเปิลโอ้โห แอปเปิลดกมาก โอ้โห ปีนี้เป็นปีของน้องแอปเปิลนะคะ น้องแอปเปิล เชอรี่ น้องวาย มีตั้งมากมาย ไม่ยอมเรียกกัน โอ้โห ดกทุกต้นเลย ราสเบอร์รี่ก็ดกจ้า โอ้ย ผลไม้ ละลานตาไปดูน้องเชอรี่ดิ น้องเชอรี่ กำลังจะใกล้สุก ไปสักหน่อยอีกสัปดาห์หนึ่งก็คงจะเริ่มแดง อุ้ย ตรงนี้แดงแล้ว เฮ้ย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  มีแดงแดงอะฮะทุกคนนี่ มีแดงแดงจ้ะ รู้สึกแมงจะมาเจาะอะทุกคนดู นี่เห็นไหมคะ อุ้ยเล็บก็ดำ เล็บคนสวน นี่แมงมาเจาะ อ๋อ นี่นะมันไม่ฉีดยาเป็นอย่างนี้นะ อุ้ยมีตูดแดงนะมีตูดแดงนะเนี่ยนะ เห็นไหม โอ้ยมืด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 จ้ะ ไม่มืดมืดจ้ะ กล้องก็ซูมซูม นู้นตรงนู้นดกย้อยเลยอ่ะ โอ้ยตรงนี้ดกย้อยเลยทุกคนคะเนี่ย เราจะได้เก็บเชอรี่อีกแล้วนะ ทุกคน โหย ปีนี้ดูเหมือนลูกจะใหญ่จังเลย ดุกจังเลยจ้า ฝักยาวก็งอกมาแล้วนะคะทุกคนดู ดันดินขึ้นมาเลยอู้ตรงนู้นโผล่แล้วนั่นน่ะตันก็บานสวยดูค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะบานพรึบพรับอันนี้ ดอก ต้นผักชีนะคะผักชีหนึ่งเอาขุดมาจากตรงโน้นที่มันขึ้นจากปีที่แล้วที่หนึ่งหว่านไว้เนาะหนึ่งก็จะเอาใส่กระถางนี่แหละ แล้วก็จะให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะของปีต่อไป ผักชียักษ์พันยักษ์งามมากทุกคนค่ะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะหนึ่งไป จัดการกับสวนต่อก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาทักทายขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็รับชมหนึ่งนะขอบคุณมากๆเลยนะคะหลายๆท่านเข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้แล้วก็ อะไรนะไม่ข้ามโฆษณาเลยนะอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะทุกคนบ๊ายบายเอาวิดาเซเฮนค่ะบ๊ายบายชื่อ